น้ำลึกมากครับ
ท่าน กำลังท่านนัดกำลังตามหา ผีเสื้อสมุทรครับ ดำผุดดำโผครับอยู่ใน
โอ้โห
ลำคลอง แล้วมันจะ หา ผีเสื้อสมุทรเจอหรือเปล่ากันเนี่ย ไม่มีทะเล
โอ้โหน้ำแร่ครับเย็นมากครับ
โอ้เย็นมากครับ
เป็นสารส่วนตัวของหมอประกิตครับเนี่ย
โอ้ครับไม่มีใครเล่นเลยครับมีคนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับวันนี้เล่นได้เลย
ไม่น่าเชื่อครับ เวลาเวลาเที่ยงจะมีฝรั่งมาเช่าครับ
ครับมาเช่าต่อ
ฝรั่งกับญี่ปุ่นมาเช่าครับ ตอนนี้ส่วนตัวครับ
เลยต้อง ครับส่วนตัวต้องรีบก่อนนะ
ไม่ให้ลูกค้ามาครับ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ ได้อาบน้ำแล้วครับสองคนอาบน้ำแล้วครับ เมื่อหลังจากที่เมื่อคืนไม่ได้อาบทั้งคืนครับ นอนที่ปั๊มครับ ไม่มีที่พักครับ ขับรถออกจากซำเหนือหกโมงเช้าครับ เที่ยงคืนยังหาที่พักไม่ได้ครับเลยจอดนอนปั๊มน้ำมันจะหมดด้วยนะครับ มาอาบตอนเช้าครับเย็นครับน้ำแร่ครับน้ำแร่
ในราคาสี่สิบบาท
โอเคสี่สิบบาทครับ คนละยี่สิบบาท ค่าที่นอนสามแสนไม่ต้องได้จ่ายนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนไม่ได้อาบครับ นี่ครับ โปรดสังเกตพุงครับ พุงครับ ดูครับ ดูครับ สุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ยพอพอแล้วญี่ปุ่นมาแล้ว
เอาพอแล้วครับญี่ปุ่นมาแล้วครับ
ญี่ปุ่นมาแล้วไม่ต้องลูกค้ามาแล้ว
ฝรั่งก็จะมาเช่าญี่ปุ่นก็จะมาเช่าครับลูกค้ามาครับ